ไม่ใช่เขตการค้าเสรีที่เป็นข้อตกลงว่าเออเรามาประชุมกันแล้วตกลงว่าจะต้องทำหนึ่งสองสามสี่เธอจะต้องทำเมื่อตกลงกันแล้วทุกคนจะต้องทำไม่
อืม
อันนี้เขามาคุยกัน คุยกันว่ามันมีปัญหาอะไรเราจะทำอะไรพอเราคุยกันเสร็จปั๊บเห็นร่วมกันว่าโอเคประเทศเล็กประเทศใหญ่เพราะประเทศใหญ่มากก็คืออย่างรัสเซียใหญ่มากไหม
ค่ะ ใหญ่อยู่นะ
ใหญ่ที่สุดในโลกในรัสเซียสิบกว่า
อืม
สิบล้านกว่าตารางกิโลเมตรนะประเทศเขาไม่ไม่ใช่สิบล้านนะ
แล้วมีประวัติความเป็นมาเนาะ หลายเรื่องเลย
ประมาณสิบล้านกว่าตารางกิโลเมตรประเทศก็ใหญ่นะ
ค่ะ
ประชากรเขาอาจจะไม่มากก็จริงสหรัฐอเมริกานี่คือเศรษฐกิจอันดับหนึ่งของโลก
ใช่ใช่ค่ะ อืม
นะครับอันดับสองก็คือจีน
เนี่ยแหละจีนค่ะ
อันดับสามก็คือญี่ปุ่น
อืม
นะครับแล้วก็มีแคนาดาอันดับเก้าเกาหลีใต้อันดับสิบเห็นไหม
ใช่ค่ะ
เศรษฐกิจเขาใหญ่เมื่อเทียบกับเศรษฐกิจไทยของเราเท่าไหร่ เราเล็กไงแต่ที่เล็กกว่าไทยเราบรูไนนะ
ค่ะประเทศเล็กๆ
เห็นไหมบรูไนเล็กกว่าอีกนะเล็กกว่าแต่ทั้งหมดนี้เสมอภาคและเท่าเทียม
อืม ค่ะ
เห็นไหมเสมอภาคและเท่าเทียมพอมีการคุยกันเสร็จปั๊บตกลงกันเรียบร้อยปั๊บเราโอเค ว่าเราจะทำอะไรร่วมกันอะไรร่วมกันเนี่ยนะ ประเทศไหนจะทำก็ได้
อืม
ไม่ทำก็ได้
ค่ะ คือไม่ไม่จำเป็นต้องว่าฉันจะทำตามคุณหรืออะไร แล้วแต่การตัดสินใจหลังจากที่การประชุมเสร็จ
ใช่จะทำก็ได้ไม่ทำก็ได้บอกว่าตอนนี้ฉันยังไม่พร้อมอ่ะฉันประเทศเล็กยังไม่พร้อมเดี๋ยวฉันพร้อมเมื่อไหร่ฉันจะทำเอออย่างนี้ก็ได้
อืม ค่ะ อา ค่ะ